อยู่
เสื้อเท่ดีอะ
เออ
เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบสตูดิโอเกมเมอร์ก็ได้นี่หว่า ลงทุนเกมเมอร์ ใส่ด้านขวาเป็นรัตนจิวเวลรี่ อกซ้ายเป็นเอ็กต้าคาเมล่าเลนข้างหน้าเป็น
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
มึงไปเล่นให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก่อนดิจู
ลายมันไม่มันคือเสื้อพวกเนี้ยมันเหมือนเสื้อบอลอะสปอนเซอร์เต็มเสื้อไปหมด
อ๋อแบบอ๋อที่เป็นตาตาตาอยู่ข้างหลังเสื้อใช่ไหมคะ
เออ
จะพามึงไปแข่งเลยถ้ามึงเล่นเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะ
ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอย่าไปจริงจังกับมันเด็ก
ก็กูอยากเล่นจริงจังอ่ะ มึงสองคนแม่งก็ไม่เคยเล่นจริงจังสักที
กูจริงจัง
จริงจังไหมอุ้ย โอเค อ๋อคานอู
มึงต้องอยู่เต็มลูก